อ้าวตอนนี้เราจะตัดแผ่นที่2แล้วนะนี่แผ่นแรกเราตัดมาได้แล้วนี่กลมเลย
ได้แล้วหนึ่งแผ่น
อันนี้ตัดแผ่นที่2
กดลงไปเลยครับ
กดลงไปเลยกินดีๆนะอย่าให้ร่นออกมานะเนี่ยมันเป็นขาวๆ
ปึ๊บ ส่งไส้เลยข้างหน้า
Unlimited สตรอเบอรี่ unlimited โอ้โหใส่เยอะไปแล้ว
กินหน้าช็อกโกแลตไม่
เอาเบอร์เกอร์ล่น
วาย
เบอร์เกอร์ล่นหน้าเละ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ เอ๋ สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่บีกับน้องบีมจะมาทำอะไรครับ
เราจะมารีวิว DIY my burger
อันนี้ขนมจากเซเว่นมีขายที่เซเว่นเท่านั้นนะจะบอกว่า EP อันนี้ หมดแล้วนะสำหรับขนม DIY เพราะป๊าป๊ารีวิวไปทุกแบบแล้วอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วต้องรอจนกว่าเขาจะทำของใหม่ออกมาถึงจะได้รีวิว
ดึง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงต้องไปหาขนมอย่างอื่นมารีวิวก่อนเอาแกะเลย
เรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง
เบอร์เกอร์นี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับบีบปุ๊บกินได้เลย
เป็นขนมปัง
กินได้เลย
เป็นขนมปัง
เป็นขนม
ขนมนี่น้องบีมถนัดใช่ป่ะบีมถนัดไหม
ไหนลองบีมดูซิเรามีอะไรบ้างเขาให้อะไรมาบ้าง
ขนมอะ โอ้โห
สองอัน
มีช็อกโกแลตให้2อันนะแล้วก็อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่ นี่แกเอามาตัวนี้จะเป็นที่ก
ที่กดขนมปังนะคะ
ดให้มันเป็นทรงกลม
อันนี้ที่วางไปกด
นี่ เป็นแผ่นรองเบอร์เกอร์ส่วนที่น้องบีมถือเนี่ยเป็นท็อปปิ้งบีมไม่เคยกินเลยใส่ไปบีมไม่กิน
เกอร์
เอาสติกเกอร์ไว้ตกแต่งเบอร์เกอร์นะ
ก็จะเป็นแผ่น
ตอนนี้
ขนมปังแบบเวเฟอร์
เป็นเวเฟอร์ที่ไว้ทำตัวเนื้อเบอร์เกอร์ นี่เดี๋ยวต้องตัดนะตัดเป็นรูปทรงกลมมีมาทั้งหมด6แผ่นนะตัวขนมปังอันนี้ได้2ชิ้นเพราะชิ้นหนึ่งจะเป็น3แผ่นประกบกันบีมกินซิอร่อยไหม ชิมให้เพื่อนก่อนชิมทำไมล่ะแกะท็อปปิ้งให้น้องบีมกินเขาอยากจะกินเปล่าๆ
เอาแต่เด็ก
กินดีๆนะอย่าให้ร่นออกมานะเนี่ยมันเป็นขาวๆ
มีแต่เม็ดสีขาว
มีแต่เม็ดสีขาวไม่มีแต่เม็ดสีขาวอ่ะมีแต่ขาวๆน้องบีมกินท็อปปิ้ง
หวานอ่ะ
อร่อยไหม น้องบีมกินไปนะเดี๋ยวนี้มาดูแม่บีทำเบอร์เกอร์นี่นะ
มันหวานด้วย
วางลงไป
ตอนนี้เราก็จะทำตัวเบอร์เกอร์ให้เป็นวงกลม
มันเหมือนลูกไก่เก็บมะนาวเลย
ความจริงไม่ต้องกดก็ได้ กินทั้งแผ่นสี่เหลี่ยมเลยเบอร์เกอร์สี่เหลี่ยมไง
ไม่ได้ต้องเป็นสีกลมๆ
นี่กดลงไป อ้าวตอนนี้เราจะตัดแผ่นที่2แล้วนะนี่แผ่นแรกเราตัดมาได้แล้วนี่กลมเลย
ได้แล้วหนึ่งแผ่น
นี่ตัดแผ่นที่2
กดลงไปเลยครับ
กดลงไปเลย
ปึ๊บ ได้เป็นลูกกลมๆ
ได้อีกแผ่นแล้ว
ดันออกมา
ตัดอีกแผ่นหนึ่งเลย
น้องบีมกดเหรอ
อ้าว
ซ้ำ
แม่ลูกช่วยกัน
เอ้ย
เฮ้ย
กลมเลย
ได้3แผ่นแล้วอันนี้ก็คือ1ชิ้นนะ3แผ่น แผ่นที่4กดเลย
กดไหมครับ
กดเลย โช โชดิ
เฮ้ย
อุ้ยบีมบอกอุ้ยอะไรเนี่ยบีมทำอะไรยังกินท็อปปิ้งยังไม่เสร็จเลยบีมกินแล้วอ้าวกดเลย
หนึ่งสองสาม ปล่อยออกเหมือนแผ่นเวเฟอร์แหละ
กดเลย เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะ6แผ่นเดี๋ยวเรามาทำเบอร์เกอร์กันต่อไปเลยครับ
นี่
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะบีบครีมลงแล้วนะครับเอาช็อกโกแลตเทก่อนเลย
ช็อกโกแลตก่อน
น้องบีมจะช่วยแม่บีบีบนะ โอ้น่ากินมากๆเลย
อ้าว
อ้าวประกบนี่
เดี๋ยวสตรอเบอรี่ค่อยโรยข้างหน้าแล้วกัน
ปึ๊บ
อันนี้ทำเป็นไส้ช็อกโกแลต
ชุบโอ้โหน่ากินจังเลยนี่ประกบแล้ว
ชอบเดี๋ยวเราโรยนี่เลยแยมสตรอเบอ้รี่
โอ แยมโปะหน้าโอ้บีมดูบีม
ปิด ตรงนี้นะ
ดูวิบแยมสตรอเบอรี่สิโอ้โหน่ากินน่ะ ดูน้องบีม
สวยมาก
นี่ช่วยกินนะไม่ได้ช่วยทำเดี๋ยวเรามาใส่ท็อปปิ้งกันเลย
ใส่สวยงามสวยงามนี่โอ้โห
โอ้สวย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 
หนึ่งอันแล้
เสร็จ 1อันแล้วเบอร์เกอร์เดี๋ยวทำชิ้นต่อไป
ว
อ้าวเรามาทำอีกชิ้นหนึ่งเลยครับ
สีส้มไว้ตรงกลางนะจะได้สวย
เอาสีส้มไว้ตรงกลาง
ได้สลับสี
นี่ใส่สตรอเบอรี่ตรงกลางให้สีสันสวยงาม
อ้าว
เอาประกบแล้วปึ๊บ
แล้วช็อกโกแลตโรยข้างหน้า
โอ้โหช็อกโกแลตโรยหน้าด้วย
เอ้ย
โอ้สวยงามจริงๆเลย
อะไรมันจิ๋วเนี้ย
โอ้สตรอเบอรี่ก็
ใช่อันนี้แบบ
โอ้โห
สองไส้เลยข้างหน้า
unlimited สตรอเบอรี่ unlimited โอ้โหโหใส่เยอะไปแล้ว
อ้าวนี่
เป็นไงบ้างครับ
แม่บีทำเสร็จแล้วได้สองชิ้นเอง
ขนมเบอร์เกอร์ที่เราทำโอ้โหสวยงามมากๆเลย
อร่อยไหมครับ
อ่ะบีมกินเร็วลูก
ไหนลองชิมหน่อยสิ
มันมีช็อกโกแลตไงครับ
นี่ไงแม่ยกให้อ่ะน้องบีมต้องกัดต้องกัดมือจิ้มมันติด อ่ะหนูลองกัด
เขาไม่ชอบสตรอเบอรี่
อร่อยไหมเห็นไหมชิม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
รสชาติมันเหมือนหิวเยลลี่
เยลลี่เลยใช่ป่ะ
ตอนแรก
เยลลี่กับช็อกโกแลต โอ้โห เขาไม่กินล็อกขนมปังอะนี่ไส้กลางนี่อยู่ตรงนี้
อ้าว กินหน้าช็อกโกแลต เดี๋ยวแม่ลองชิม
ไส้กลางเป็นช็อกโกแลตไงเอ้าเบอร์เกอร์ล่น
ว้าย
เบอร์เกอร์ล่นหน้าเละ <laughs> บีม เอาดิจัดการดิบีมไม่เอามือยิบดิเลอะดิเอาเละแล้วเอาเริ่มเละแล้วตอนนี้เริ่มเละแล้วครับ <laughs> มือปัดไปปัดมาขนมล่นเละเทะแล้ว เริ่มเละแล้วนะตอนนี้น้องบีมเริ่มละเลงแล้วเดี๋ยวลาไปกับ ภาพนี้เลยกำลังเละเลยสำหรับคลิปนี้น้องบีมกับแม่บีก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
สวัสดีค่ะ